ความตายทำให้เคิร์ตเป็นอมตะ ความตายทำให้เฮมิงเวย์เป็นอมตะ ความเป็นอมตะบังคับให้คาวาบาตะต้องปลิดชีพตัวเอง บทสรุปชีวิตอันแสนเศร้าของศิลปินดัง ทั้งเคิร์ตโคเบนแห่งวงเนวาน่า สองสุดยอดนักเขียน เออร์เนสต์ เฮมิงเวย์ และยาสุนาริ คาวาบาตะ นักเขียนรางวัลโนเบลคนแรกของญี่ปุ่น ซึ่งส่งผลกระทบต่อจิตใจของเด็กหนุ่มวัย 23 ปี ที่เขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆในช่วงสุดท้ายของชีวิต ก่อนตัดสินใจฆ่าตัวตาย คือเนื้อหาของนิยายหิ่งห้อยในสวน ผลงานสร้างชื่อของนิวัฒน์พุทธประสาท ถ่ายทอดชีวิตช่วงวัยรุ่นของตัวเอง ซึ่งต้องเผชิญกับปัญหา ทั้งวิกฤตการเงินของครอบครัว ความคาดหวังจากคนรอบข้าง นำมาสู่การตั้งคำถามกับชีวิต และความรู้สึกแปลกแยก จนเคยคิดฆ่าตัวตาย เมื่อผ่านพ้นช่วงยากลำบากที่สุดมาได้ งานเขียนจึงเป็นเหมือนการได้ทบทวนชีวิต และหวังส่งต่อมุมมองเรื่องความหวังให้กับผู้อื่น
มันเหมือนเรากลับไปมองตัวเองในวัยหนุ่มนั้นในวัยเวลานั้น นะฮะแล้วก็พบว่า มันก็เป็นส่วนดีอย่างหนึ่งที่ได้เขียนออกไป ได้ระบายความรู้สึกนั้นไปแล้วเราก็พบว่าคนที่อ่านเรื่องนี้ หลายคนก็ ตอบโต้กับตอบกลับมาว่า เขาอยู่ในภาวะ แบบเดียวกันหาคนพูดคุยไม่ได้เราพยายามจะมองหาความหวังนั้นอยู่นะมันยังจุดหนึ่งที่ถ้าเราคว้าความหวังนั้นไว้ได้แม้แต่นิดนึงเนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ อาจจะต้องทำ
ถ้าพูดถึงวรรณกรรมในต่างประเทศนะคะที่เล่าถึงเรื่องของความเศร้าหรือว่าประเด็นการฆ่าตัวตายนี่อาจจะมีให้เห็นกันมานานนะคะแต่สำหรับวงการหนังสือบ้านเราค่ะนิยายหรือว่าเรื่องสั้นแนวนี้เนี่ยดูเหมือนจะได้รับความนิยมมากขึ้นส่วนหนึ่งมาจากนักเขียนนะคะที่ถ่ายทอดประสบการณ์จริงของตัวเองค่ะเพื่อให้ผู้อ่านนะคะได้เห็นว่าวรรณกรรมเป็นอีกเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ผู้ที่กำลังมีภาวะสับสนทางจิตใจได้พบคำตอบในชีวิตค่ะ
การถกเถียงเรื่องทฤษฎีความสุขและความเศร้าของตัวละครที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิดฆ่าตัวตาย หนึ่งในเรื่องสั้นจากหนังสือภาพยอดมนุษย์ดาวเศร้า ผลงานนักวาดการ์ตูนชื่อดัง องอาจชัยชาญชีพ หรือหนังสือรวมเรื่องสั้นจากนักเขียนหญิง ทำลายเธอกล่าว ที่ส่วนหนึ่งเล่าถึงประสบการณ์ของนักเขียนรุ่นใหม่ที่กำลังเผชิญกับโรคซึมเศร้า ผลงานที่ไม่เพียงสะท้อนปัญหาระดับปัจเจก หากยังฉายภาพผู้คนในสังคมอีกจำนวนไม่น้อยที่กำลังเผชิญกับภาวะเจ็บป่วยทางใจ
คนที่เป็นแบบเนี้ย เขาก็ยังเป็นเราก็คือก็ยังเป็นคนที่ใช้ชีวิตในสังคมนี้ได้ บางครั้งเขาก็หัวเราะบางครั้งก็มีความสุขนะฮะแต่บางภาวะมันก็อาจจะตีกลับ ในทันทีซึ่งก็เป็นเรื่องปกติซึ่ง ถ้าเขาได้ปลดปล่อยหรือว่าได้พูดในสิ่งที่เขาต้องการ มันก็เป็นเรื่อง ที่ควรจะเป็น
มีหลายคนที่เข้ามาเจาะจงถามหาเล่มที่แบบพี่มีเล่ม dark เล่มไหนแนะนำไหมหรือว่า อยากได้วรรณกรรมที่แบบพูดถึงการฆ่าตัวตายอย่างนี้เลยก็มีค่ะอาจคิดว่าคนมันอาจจะโดดเดี่ยวมากขึ้นอะแล้วก็ เรื่องบางเรื่องก็คุยกับคนอื่นยากเหมือนกันโดยเฉพาะความเศร้าที่บางอย่างมันไม่ได้อธิบายได้ง่ายๆค่ะว่าความเศร้านี้คืออะไรมันเกิดจากอะไรหรือว่าเรากำลังเผชิญกับภาวะไหนที่จะเล่าให้คนอื่นฟังได้เนี่ยแต่ว่าหนังสือเนี่ยสามารถทำหน้าที่นั้นได้คืออาจจะช่วยเล่าถึง ความรู้สึกที่เขาไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แม้บทสรุปของตัวละครในนิยายหลายเรื่องจะจบลงด้วยโศกนาฏกรรม หากสำหรับนักเขียน การได้ถ่ายทอดเรื่องราวในมุมมืดของชีวิตให้สังคมได้รับรู้ ก็หวังให้สิ่งนี้เป็นอุทาหรณ์ย้ำเตือนถึงการดูแลจิตใจคนใกล้ชิด เพื่อไม่ให้เรื่องเศร้าต้องเกิดขึ้นกับใครอีก อัญชลี โปสุวรรณ Thaipbs รายงาน